ปวดฟัน
แทมแทมแทม กระต่ายแก้มใส
สาย
ไม่พูดไม่ จา
อา
เมื่อก่อนเลิง
ลา
หน้าตาแจ่ม ใส แต่มาวัน นี้ ดูซิเปลี่ยนไป
ไป
ใครทำอะ
ไล
ไรแก้มใสเพื่อน เรา เพื่อนเพื่อนสง
ใส
ทำไมหน้า เศร้า หรือว่าเธอ เหงา บอกเรามาที กระต่ายส่าย หน้า ก้าวขาเดิน
หนี
หน ไม่พูดพาที
ที
เดินหนีหน้า งอ เพื่อนเพื่อนปรึกษา หาทางสืบต่อ ทำอย่างไรหนอ ไม่อยากรอรี เพื่อนจึงแอบย่อง ตามมองท่าทีแก้มใสเดิน
ตี หนี
ลุกลี้ลุกลน
เงิน
เจ้าหมูแอบจ้อง
จง
มองอย่างซุกซน สังเกตเวียนวน อดทนแอบ มอง เอนี่แก้มใส
ใส
ทำไมแก้มป่อง แก้มใสปิดป้องแถมร้องโวยวาย
ห้อง ไฟ
บอกฉันปวด
พัง
ไม่หันทักทาย เพราะไม่สบาย ฟันกลายเป็น
อยู
รู
่
แก้มใสแก้มโย ร้องหูหน้า ยู เมื่อเพื่อนได้รู้ บอกสู้ด้วยกัน แก้มใสไปหาใครคะเนี่ย
ไปตักตุอันกูอะไร
หาหมอรักษา
แม่นกูอะไร
หมอนลูกกอดไว้ แก้มใสปวดฟันเขาก็ต้องกอดหมอนไว้ หาหมอรักษาแล้วมาแปรง ฟันเช้าเย็นทุกวัน
ฟัน ฟัน
ให้ฟันแข็ง
แดง
จากนั้นแก้ม
ไถ
ใส่ใจจัดแจงทุกวันต้อง
แดง แปง
เพื่อนส่งแรงใจ
ใจ
ตอนนี้หาย
ปวด
ยิ้มอวดฟันได้เพื่อนเพื่อนดี
ได้ ใจ
แก้มใสสุข เอ่ย